สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูสิ่งที่ไม่ชอบใน Toyota Hilux REVO ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ อันนี้เป็นการรวบรวมคอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิกนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามาว่าไม่ชอบอะไรมั่งและชอบอะไรมั่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยต้องบอกว่ามีน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งเล็กๆ เท่านั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาดูเป็นข้อๆนะครับว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยเม้นเอามาว่าไม่ชอบตรงไหนมั่งนะครับแต่สำหรับเบื้องต้นต้นคลิปเดี๋ยวกันเรสซิ่งจะขออนุญาตพามาดูสิ่งที่ผมชอบก่อนสำหรับเจ้า Hilux REVO ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับว่ามีสิ่งไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษเลย เริ่มต้นจากเรื่องแรกเลยนะครับที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆก็เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนะฮะสำหรับ Hilux REVO ตัวใหม่นี้มีเครื่องที่ทะลุ สองร้อย แรงม้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็คือเครื่อง สองจุดแปด สองร้อย แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร อันนี้เขาจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับที่เป็นเครื่องทะลุ สองร้อย แรงม้าจะเป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยโอ้ห้าร้อย นิวตันเมตรนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดาความแรงของแรงบิดก็จะลดน้อยลงนะฮะเหลือประมาณ สี่ร้อย กว่าๆแต่ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องที่แรงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับเจ้า Hilux REVO ตัวใหม่นี้ อาทีนี้มาดูตัวต่อมานะครับที่กันเรสซิ่งค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขาใส่มาเพิ่มเติมให้นะครับจากตัวที่แล้วก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆสำหรับรถทางฝั่งของ Toyota นะครับ ที่มีระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันหลังจะพามาดูนะครับว่าระบบความปลอดภัยของทางเจ้า Hilux REVO ตัวใหม่เนี่ยเขาใส่อะไรมาเพิ่มมั่งนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันเจ๋งอะไรมั่งนะฮะ อ่ะแล้วมาดูข้อต่อมานะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบนะฮะการออกแบบถือว่าดูดีขึ้นนะฮะดูบึกบึนดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าดีไซน์เนี่ยอันนี้ไม่รู้ผมมองเห็นคนเดียวหรือเปล่านะผมว่าหน้าตาอย่างเงี้ยคล้ายๆของฝรั่งนะฮะเป็นทาคุมะของฝรั่งเลย ดูค่อนข้างอินเตอร์นะครับดูค่อนข้างจะ มีความรู้สึกแบบแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะอะไรประมาณนี้นะแต่ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เพื่อนๆสมาชิกไม่ชอบกันนะครับเม้นมาหลายอย่างแต่ผมพยายาม พามาดูนะฮะแต่ละข้อว่ามีอะไรมั่งที่เพื่อนๆสมาชิกเม้นว่าไม่ค่อยชอบนะฮะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะฮะเรื่องของกระจังหน้า เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเรื่องของกระจังหน้านะครับ หลายท่านบอกว่ามีขนาดใหญ่เกินไปนะฮะเพราะว่าตั้งแต่มีรถกระบะในประเทศไทยเราไม่เคยเห็นกระจังหน้าใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับอ่ะก็แน่นอนนะฮะมันเป็นดีไซน์ใหม่มันเป็นอะไรที่ที่ยังใหม่สำหรับพวกเราอยู่พวกเราก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ชินตานะครับอันนี้กันเรสซิ่งมองอย่างนี้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะดีไซน์ของ Hilux REVO ตัวนี้นะครับผมมองคลับคล้ายคลับคลาแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนตัวเมืองนอกนะฮะน่าจะใหญ่ๆอย่างนี้แหละกระจังหน้าจะใหญ่ๆอย่างนี้แหละนะฮะทีนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใหญ่นะฮะกระจังหน้ามันใหญ่แล้วตัวรถทำให้ตัวรถมองดูเล็กลงนะฮะก็เลยทำให้แบบแหมรถทั้งคันมองเห็นแต่กระจังหน้าว่าอย่างนั้นนะครับแต่รวมๆแล้วผมมองว่าดูดีนะฮะนี่ยิ่งตัวล็อกโคโหดูโหดร้ายทารุณมากนะฮะสำหรับทางด้านทางด้านหน้าของทางด้านรีโวตัวใหม่นี้นะครับรวมๆแล้วผมชอบนะฮะสำหรับตัวกระจังหน้าถือว่าเป็นดีไซน์ที่สักหน่อยคงชินตานะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องต่อมา สำหรับเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของไฟตัดหมอก อันนี้มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มานะฮะว่าไม่ชอบไฟตัดหมอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่กันดูแล้วกันนะฮะว่าไฟตัดหมอกมัน มันดูผิดปกติตรงไหนนะครับ แต่เบื้องต้นนะจากที่ดูนะครับอ่าผมก็มองว่ามันก็เป็นไฟตัดหมอก ปกตินะฮะเอ่อแต่ว่าแหมอาจจะเป็นแบบเพื่อนๆสมาชิกมองว่ามันน่าจะเป็น แอล อี ดี ไหมหรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งมันไหมนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามันดูไม่ค่อยสวยก็ฝากเม้นด้วยแล้วกันนะครับว่ามันไม่สวยตรงไหนแต่เบื้องต้นผมมองว่ามันก็ดูดีนะครับสำหรับไฟตัดหมอก หรืออาจจะลูกเล็กไปหน่อยนะฮะหรืออาจจะไม่มีโครเมียมในการล้อมรอบนะฮะเพราะว่ามันก็ดูแปลกตาขึ้นนะครับเพราะดีไซน์มันใหม่ไงเดี๋ยวนี้เขาชอบเอาสีดำมาล้อมแทนนะฮะมันก็เลยดูอาจจะโดนกลืนไปนะฮะแต่จริงๆสวยนะนะไฟตัดหมอกนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องต่อมานะฮะที่เพื่อนสมาชิกเม้นเข้ามาก็คือ เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะนะฮะ เอ่อสำหรับตัวนี้ทางกันเรสซิ่งบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ มันไม่มันไม่เปลี่ยนเยอะหรอกครับเพราะว่ามันเป็นตัว minor change นะฮะก็คือตัวปรับปรับปรุงจากตัวที่แล้วนั่นเองนะครับไม่ใช่ตัว all new ถ้าเกิดเป็น all new อ่ะแล้วมันปรับมาแล้วมันมันยังเหมือนตัวเก่าอยู่อันอันนั้นน่าห่วงนะฮะแต่อันนี้คือมันเป็น minor change นะฮะเนี่ยเปรียบเทียบจากตัวเก่ากับตัวใหม่อันนี้คือตัวเก่านะครับพอเปรียบเทียบกับตัวใหม่แน่นอนนะฮะมันยังใช้ได้หลายอย่างที่เป็นคล้ายๆกันอยู่เขาก็จะปรับปรุงหลายๆอย่างขึ้นมานะครับก็เป็นการปรับปรุง เท่านั้นเองนะฮะไม่ใช่ all new นะฮะแต่เบื้องต้นก็ยังถือว่าดูดีนะฮะนี่ขนาดตัวเก่านะฮะยังดูดีขนาดนี้ไอตัวใหม่ผมมองว่ามันมันก็ดีขึ้นมากนะครับในในระดับที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ อาทีนี้มาดูเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของตัวเตี้ยออปชั่นน้อย ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับเม้นเข้ามาว่าตัวที่เป็นตัวเตี้ยนะฮะออปชันเนี่ยมันมันไม่เท่ากับตัวสูงนะฮะเรื่องระบบความปลอดภัยเรื่องอะไรพวกนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะผมอาจจะอธิบายให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้ดีกว่า สำหรับตัวที่เป็นตัวเตี้ยนะฮะตัวเตี้ยหลายๆตัวหลายๆครั้งนะครับ วัตถุประสงค์ในการใช้รถเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเอาไปบรรทุกนะครับเอาไปเรียกว่ารถรับจ้างนะครับเอาไปใช้งานจริงอะนะฮะไม่ได้ไม่ใช่รถใช้ส่วนบุคคลนะครับเรื่องของออปชันหลายๆอย่างก็ควรจะตัดออกนะฮะเพราะบางทีรถรถไม่ได้ขับไกลนะฮะรถเอาไปลากจูงอะไรบ้างประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตัวท็อปๆหน่อยนะตัวสูงๆหน่อยเอาไว้ใช้ระบบความปลอดภัยพวกนี้ก็จะ สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะแต่กันเรสซิ่งมองว่าตัวออปชันของตัวเตี้ยอาจจะโดนตัดออกมั่งนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะครับ อาทีนี้มาดูเรื่องต่อมา สำหรับท่านนี้บอกออกแบบไม่ค่อยโดนนะฮะ เอ่อเรื่องของการออกแบบ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะฮะเรื่องของการออกแบบเนี่ยมันอยู่ที่หลายๆท่านมองนะครับว่าเอ่อชอบหรือไม่ชอบเพราะว่า ถ้าบอกว่าชอบเนี่ยออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่ชอบเลยเนี่ยผมว่าก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะก็จะมีส่วนน้อยอ่ะที่ที่แบบอาจจะไม่ชอบมั่งก็ก็ต้องเข้าใจได้นะครับว่าแบบรสนิยมใครมันนะครับแต่สำหรับเจ้า Hilux REVO ตัวนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะมีขายในหลายๆภูมิภาคนะครับก็เลยทำให้ต้องนะฮะต้องไปโดนตาโดนใจสำหรับแฟนๆกระบะของภูมิภาคอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าออกแบบมาเพื่อคนไทยอย่างเดียวนะนะฮะแน่นอนนะฮะว่าบางทีเราอาจจะมองอย่างเงี้ยไม่สวยนะฮะแต่บางทีต่างชาติเขามองอย่างนี้สวยนะฮะเราก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องต่อมานะครับ เรื่องต่อมาเป็นของที่จำเป็นเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยใส่มาให้ สำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกเม้นมาหลายตัวนะครับเรื่องของไอ้ตัวอะไรนะตัวที่ชาร์จทางด้านหลังตัว ยู เอส บี นะฮะตัวไอ้ที่บังน้ำฝนคือของเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลยนะตัวบังแดดอะ ใส่มาแล้วแบบใส่มาไม่มีบางตัวไม่มีนะฮะอันนี้ก็อาจจะเข้าใจได้แบบนี้นะครับทั้งผมมองว่าบางทีเขาอาจจะมองว่า ของเล็กน้อยอ่ะนะฮะเพื่อนๆสมาชิกอาจจะซื้อใส่ได้เองหรือหลายๆครั้งนะครับมันอาจจะแบบซื้อไปแล้วเปลี่ยนเลยนะเขาก็เลยทำให้มันไม่มีซะเลยดีกว่านะครับหรือว่าทำให้มันเปลี่ยนง่ายๆหรือไม่ใส่มาให้เลยอะไรก็แล้วแต่เทคนิคนะฮะแต่ของที่มันจะเป็นจริงๆอ่ะผมว่าเขาใส่มาให้เกือบครบแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Hilux REVO ตัวใหม่ก็ขาดแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของที่เปิดปิด โฟร์ wheel นะฮะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะฮะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยๆช่วยกันดูนะฮะ อ่าอยู่ทางด้านติดขาใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะฮะมีปัญหาเรื่องปุ่มเรื่องอะไรพวกนี้นะฝากคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางกันเรสซิ่งยังไม่เคยไปลองนั่งแล้วไม่เคยสัมผัสนะครับก็เลยบอกไม่ได้ว่าตรงไหนมันมันเคืองนะฮะตรงไหนมันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ผมบอกไม่ได้เลยนะฮะแต่นี้เป็นเม้นต์ของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่บอกว่าตัวที่ตำแหน่ง ตัวเปิดปิด โฟร์ wheel อ่ะมันไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งของมันนะปัจจุบันนี้นะครับอาจจะเคืองๆเขานะฮะก็ ก็เดี๋ยวรอดูสักหน่อยแล้วกันเนาะกันเรสซิ่งไม่มีข้อมูลขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปก่อนนะฮะแต่นำเสนอให้เพราะว่าเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับเรื่องของปุ่มต่างๆนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายที่เพื่อนสมาชิกเม้นต์เข้ามาว่าไม่ค่อยชอบตรงนี้นะฮะ อ่าก็คือเรื่อง ของหน้าปัดนะครับ เรื่องของหน้าปัดนี้ผมว่าเออก็สวยดีอยู่นะฮะเนี่ยมองดูผมก็มองว่ามันสวยมากๆอยู่นะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของรสนิยมของใครของมันนะครับว่าอชอบอย่างนี้นะฮะแต่เบื้องต้นผมชอบนะครับผมชอบผมมองว่ามันมีอ่ามิติมากขึ้นนะครับดูดูก็ดูดีอ่ะนะฮะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ไปกว่าใครนะฮะ สำหรับตัวของหน้าปัดผมไม่แน่ใจว่าหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดเลยไหมหรือว่าหน้าปัดที่เป็นไอจอทางด้านข้างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ คือรวมๆแล้วอะถ้ามองทางด้านของการออกแบบของ Toyota Toyota Hilux REVO นะครับ ผมมองว่าถือว่าออกมาได้ดีอะนะฮะ ออกมาได้ดีเลย แต่มันก็จะมีแค่จุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ อันนี้เปรียบเทียบนะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมของพวกเราเนาะ เพราะถ้ามีรถกระบะที่เป็นตัวอย่างเงี้ยออกมาใหม่นะครับ ผมจะทำคอมเมนต์เพื่อนๆสมาชิกที่ไม่ชอบออกมาให้ดูนะฮะ ตอน D-Max โดนเยอะกว่านี้อีกนะฮะ แล้วเจอแต่ของใหญ่ๆ แต่พอ REVO นะฮะสิ่งที่ไม่ชอบเป็นของเล็กๆทั้งนั้นนะครับ ก็ก็มองได้ว่าตัว All New อ่ะแน่นอนนะครับ มันก็จะมีจุดบกพร่องและก็จุดที่ไม่ไม่ชินตาเยอะกว่านะครับสำหรับเจ้า D-Max แต่ตัว Hilux REVO ตัวนี้คือตัวที่พัฒนาจากตัวที่แล้วนะฮะ ตัวที่แล้วดีอยู่แล้ว ตัวนี้พัฒนามาก็ก็ยังมีหลายๆอย่างที่คล้ายเดิม และมีหลายๆอย่างที่ดีขึ้นมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของใครของมันนะครับ แต่สรุปโดยรวมทางกันณ์ เรสซิ่งชอบ Hilux REVO ตัวนี้นะฮะ ถือว่าดูดีนะครับ ถือว่าดูดีมากๆ เดี๋ยวถ้าลองได้ขับตัวจริง เดี๋ยวจะมาพูดคุยให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ